เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม เจ็ดบาปนะครับ อ่าครับผมวันนี้ครับผมครับจะมาแนะนำครับทีม พี วี พี ไอ สามัญนะครับเนาะซึ่งทีมนี้นะโหดมากเลยครับทุกคนดูครับอัตราชนะของผมครับถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่เป็น พี วี พี สามัญเนาะโอ้โหแข่งทั้งหมดครับยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะชนะไปยี่สิบสามครับก็เป็นทีมนี้เลยฮะ อ่าครับเป็นทีมเมตานะครับเนาะลอดเวนแล้วก็เบ็ดนางฟ้าครับแล้วก็เกาเทอร์เขียวนั่นเองครับสามตัวนี้ครับ combo กันได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะโดยเฉพาะเกาเขียวเนี่ยโอ้ทำเป็นเล่นนะ boost damage จาก passive ให้กับลอดเวนกับอลิซาเบธนะโอ้ทำให้ลอดเวนตีแรงมากครับแล้วก็เกาะของอลิซาเบธเนี่ยอึดขึ้นอย่างมากเลยนะทุกคนโอ้ทีมนี้พาผมขึ้นมาถึง <laughs> ระดับประมาณไอ้สี่พันกว่าเลยแล้วเนี่ย จัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับทีมนี้ป่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าทีมนี้มันเล่นยังไงนะฮะ แมตช์นี้ครับโอ้โหโดนเปิดก่อนนะเนี่ย โอ้โหเจอทีมเดียวกับเราเดะนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องเบื่อหน้าลอดเวนครับเบ็ดนางฟ้านะเนาะเพราะว่าเป็น meta ครับของสองตัวนี้นั่นเองนะ เจอแม่งบอยครับ มาเดี๋ยวดูครับว่าทีมเขาจะเล่นยังไงนะเนาะอ่าแปะรถเกตครับโอ้ดีครับมาคิที่ลอดเวนผมนะเนาะ โอ้โหเขาพยายามเก็บลอดเวนผมเลยว่ะ อือหือนะครับเอาเรื่องครับอ่ะแบบนี้ผมก็ได้ครับ ถึงผมเล่นเกตไปผมก็โดนแปะอันนั้นนะครับแปะรถเกตมานะผมแบบนี้ครับแล้วผมอัพแรงให้กับอลิซาเบธแล้วกันครับ อ่ะ นี่ครับ อย่านะอย่าขี้นะ <laughs> โอ้ยมันรอดครับเราไปขี้รอดเวนครับ อ่ะแต่ว่าผมก็แปะ debuff ไปแล้วนะฮะเนาะ เขากดโล่ครับ แล้วก็แปะ debuff มานะครับ โอ้โหเขาพยายามตีเกาเทอร์ผมครับ งั้นผมขอเปลี่ยนเป้าหมายเป็นลอดเวนเลยแล้วกันนะครับเนาะ อืมเกาเทอร์ผมว่าน่าจะแตกแล้วนะเนี่ย อ่ะผมตีเกาเทอร์เลยแล้วกันครับหนึ่งสองแบบนี้ครับอ่ะ แล้วก็ stun ลอดเวนมาครับเนาะเพราะว่าการลอดเวนมันจะสามใบแล้วครับแบบนี้ จะลำบากเอาครับ อ่ะ อ่า passive อลิซาเบธทำงานละ โอ้โหแต่ว่านะครับ มันแตกก่อนนะเรา stun เลย stun เลยหายนะฮะ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้ยแต่ดีครับเขาบอกเอารถเวนตีนะครับเนี่ยผมรอดนะครับการรถเวนโอ้โหเหลือโคตรเยอะเลยนะฮะ งั้นผมตีธรรมดาอลิสก็น่าจะแตกแล้วนะครับเนาะหนึ่งครับ แล้วก็แปะรถเกตไปนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ นี่ครับโล่สามดาวครับรับรองครับบักเข้าครับ โอ้โห เดี๋ยวดูครับโอ้โหโล่อลิสนี่ผมบอกเลยครับโคตรอึดนะฮะ สำหรับขั้นสูงเนี่ยผมผมบิวเป็นสายโจมตีเนาะอลิสเนี่ยโหโล่อึดมากครับอึดโคตรๆเลยครับ มาเดี๋ยวเรามารับ รับอันติเกาเทอร์เขียวกันนะ โอ้โหแต่ดูเหมือนเขายังไม่ใช้อันตินะครับทุกคน แปลกๆนั่นเนี่ยอ๋อเหมือนเห็นโล่สามเรานะครับเนาะเขาเลยบัดใจครับ แต่ว่าโล่ผมอยู่สองเทิร์นนะครับได้ครับได้ อ่าแบบนี้ผมตีเลยแล้วกันนะครับเนาะ หนึ่งดอกครับ อ่า อ่ะของรถเวนไปเลยครับแล้วก็แปะรถเกตครับเนาะ อือหือน่าจะแตกอยู่ครับทุกคน นั่นแหละครับ <laughs> บัดใจก็ไม่ได้ใจแล้วครับไอ้ นี่นะครับอ่ารถเวนผมอันติมาแล้วฮะ แมตช์แรกเหมือนจะชิวๆครับ <laughs> อันนี้โดนเปิดก่อนเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าโล่สามมาเข้าอยู่แล้วครับนี่ครับ โหดูครับ <laughs> โล่เบสสามดาวนี่ใช้คุ้มเลยครับนี่ อืมอันติรถเวนก็น่าจะน่าจะแตกแล้วนะครับเนาะ โอเคงั้นผมขอฮิวขึ้นมาครับเพื่อบัตแตกนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเย่ อ่ะขอนี่ครับจบงานไปครับสำหรับทีมนี้โอ้โหเป็นทีมเมตานะครับเนาะโหคิดอะไรบอกครับบอกรอดเวนกับเบสนะครับทีมนี้ช่วยได้ครับโอ้โห วันนี้ทำผมขึ้น <laughs> ขึ้นแชมป์หนึ่งครับ สี่พัน เอส แล้วครับนี่ อ่ะมาครับทุกคนมาต่อดีกว่าครับโอ้โหนี่เจอทีมรอดเวนกับคิงนะโอ้โหโดนเปิดก่อนอีกแล้วครับทุกคน อือหือพลังต่อสู้กันแสนสามแสนสี่นะครับเนาะ อือหือมีแต่ปีศาจครับข้างบนเนี่ย <laughs> มาครับมาลองดูครับ นี่เขาก็เป็นทีมรัดอันตินะครับเนี่ยซับซับซีน่าจะเป็นเมอร์ลินนะครับ อือหือพยายามเร่งเกตให้กับ ไอ้คิงฟ้านะครับเนาะ ซาบหินโอ้โหเขาซาบหินถูกตัวด้วยว่ะ โอ้ยไม่นะ อันติมาหรือเปล่าโอ้โหยังครับโอ้โห ยังดีอันติทีมเขาแบบมานะครับเนาะ อันนี้ลำบากเลยครับเนี่ย อ่ะงั้นผมรวมการ์ดเก่าแบบนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเคลียร์การ์ดเก่าเป็นหนึ่งครับเพื่อเร่งอันติมานะครับ แล้วก็ อ่ะตีไปที่เกาเทอร์แดงครับเพื่อว่า passive เกาเทอร์จะได้บัตทำงานนะครับเนาะ อ่าคืนนี้ ulti แล้ว ulti เกาเขียวผมมาละ เหมือนเขาจะเก็บเกาเทอร์ผมก่อนนะแต่ว่า มี passive เบสครับ นั่นแหละครับโอ้โหกัดลอดเวนผมสวยแล้วครับ ใบตีโอ้โห ใบขั้นหนึ่งนะครับแปลกๆนะครับเนี่ยทีมเขา แบบนี้เล่นง่ายครับทุกคนแมตช์นี้บ่น่ายากนะครับน่าจะเป็นของเราแล้ว อืมผมขอเอาเป็น อ่ะ หนึ่งดอกครับถ้ายังรอดอยู่นะครับเนาะ อ่าแล้วก็โฟกัสไปที่ลอดเวนครับมาแบบนี้ครับ มา
霊装ジャスティフォル第一形態。
อือหือเกตหายครับเกตหายแล้วก็โอ้โห skill มูลอดเวนนี่แรงนะครับเนี่ย โอ้โหคิงเหลืออีกนิดเดียวนะฮะ แต่ว่า damage ลักน่าจะเป็นลอดเวนครับต้องชิงปิดมันก่อนเนาะ โอเค มันน่ามีปัญหานะครับแมตช์นี้โอ้โหบอกแล้วครับทีมนี้มันเล่นง่ายแบบนี้ครับเนาะเป็นทีม meta นะฮะโอ้โห แต่ว่าหลังๆผมก็เบื่อนะทีมนี้มันชนะจริงครับแต่ว่าผมผมอยากเล่นทีมแปลกๆนะครับ แต่ว่าไปพอไปลองเล่นทีมแปลกๆแล้วมันแพ้นะมันก็หัวร้อนนะเนาะ มาเล่นทีมนี้มันชนะครับแต่มันเริ่มเบื่อๆนะครับ <laughs> มันก็สับสนตัวเองนะครับผมเนี่ย โอ้โหเขาซาบหินมานะเนาะคิง น่าจะพลิกได้อยู่ฮะ อ่า งั้นแบบนี้ละกันนะเนาะผมขอสตันไปที่คิงครับอ่ะแบบนี้ครับ แล้วก็สร้างโล่แล้วกันครับเนาะ
諦めるのはまだ早いです。
โอ้ยชุดชุดแฟร์อลิสนี่สวยนะครับเนี่ยทุกคนดูครับไปถอยมากันได้นะเนาะตอนนี้ขายเป็นเพชรแล้วนะอ่าผมก็จัดมาแล้วนะเนาะหมดไปโหเกือบสองร้อยเมตรนะครับจัดมาสองชุดนะครับเนาะสองเซตเลยฮะ อือหือนะครับลดเกรดนะครับ แต่มันน่ามีปัญหาครับชิวแล้วครับแบบนี้มาพานโล่ครับนะครับ อืมอ่ะงั้นผมอัพแรงสามเคาน์เตอร์นะเนาะได้ buff stat ตัวฮะอ่ะแล้วก็ตีมูแล้วครับมันน่ารอดแล้วครับเมอร์ลิน ชวบนี่ครับเย่โอ้โหครับสองแมตช์รวดครับทุกคน <coughs> ดูครับทีมนี้ครับถึงโดนถึงไอ้โดนเปิดก่อนก็ไม่หวั่นนะครับเนาะมันเป็นทีม meta นะฮะ มามาตอนครับแมตช์ที่สามครับทุกคน <coughs> เฮ้ยขอโทษครับเสียงผมเป็นวัดโอ้โหเจอทีมแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับโอ้โหเกือบแสนห้านะครับโหยนี่สามมันนะครับเนี่ยคุณเทคแคร์นะครับโอ้โห มามาลองดูครับลองสู้ดูครับ โอ้โหทีมนี้เปิ้ลจัดนักจัดเต็มชุดแฟร์นะครับเนาะอันเตียงอันติน่าจะเต็มหมดแล้วผมว่านะ อือหื อ รัดอันติเกาเทอร์มานะครับ เอหรือว่าผมจะรับ damage เกาเทอร์ดีเนี่ยแต่ว่า ulti ผมก็ต้องหายนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง up rank ให้กับเบสนะครับเนาะ หรือว่าผม stun ไปแบบนี้ อ่ะ stun ไปครับแล้วก็แปะรถเกียร์ครับเนาะ อุ้ยแต่ว่าผมว่าโดนคิงล้างว่ะทุกคนเฮ้ยผมลืมนะครับ ทีมเขามีคิงนะครับเนาะ โอ้โหไปขี้ให้รอดเวนชิป <laughs> สวยแล้วครับทุกคน
霊装シャスティフォルだいはち形態パレンガーデン。
แต่ว่าเขาไปใช้อันตินะครับเขาโอ้โหรอดเวนมันสามดาวสองตัวแล้วอะ
はい、フォシライゼーション。
เหมือนเขายังบัดใจนะครับ โอ้โหมันได้วะทุกคน อ่ะงั้นผมตีเกาเทอร์ไปเลยแล้วกันครับตัวเดียวเลยครับปะ วัดดวงครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมต้องโดนอันติรอดเวนอยู่แล้วครับเนาะ โอเคมา <laughs> โดนอันติรอดเวนนี่น่าจะแตกครับแต่ว่าลุ้นลุ้นพาสีเบสให้ผมรอดนะครับเนาะ การรอดเวนมีบนมืออีกสองใบเลยอะดูดิ <laughs> โอ้โห การเขามาสวยตัวครับพลังต่อสู้เยอะการสวยอีกนะครับ เอกลักษณ์ทำงาน โอ้โหการมูอ่ะ <laughs> มันรอดแล้ว แบบนี้ จี จี ครับ โอ้โห <laughs> แตกครับเนี่ยแพ้คุณเทคแคร์ไปนะโอ้โห เอาไงล่ะเนี่ยทีนี้ท่านผู้ชม อ่ะผมลดเกรดไปก่อนก็ได้ครับเนาะ อ่ะสร้างโลครับลองดูครับว่าจะยังไงนะครับเนาะ เด้งอันติอลิสมาครับ หวังกัดมาสวยๆหน่อยนะครับ ต้องรีบปิดคิงก่อนนะโหแต่ว่ารถเวนโอ้โหการรถเวนเขามารัวๆเลยดิ โอ้โหบัลลอดแล้ว ดูครับการดเขาโคตรสวยแล้วเนาะรถเวนโอ้โหการดมาทีทีเลยอะ เมื่อกี้มีสี่ใบนะครับเนาะโอ้โหรอบแรกอ่ะผมยอมครับทุกคนพ่ายแพ้ไปครับแมตช์นี้โอ้โหมาไวครับทีมเปิ้ลโหดโอ้โหลบไปยี่สิบสองแต้ม อะไรนะครับเนี่ย <laughs> อือฮือ มามาต่อกันดีกว่าครับทุกคนโอ้โหเจอทีม เดิมหรือเปล่าโอ้โหใจนะครับ แต่ว่าเป็นคนใหม่ครับโอ้โหเป็น ลอดเวนเบสแล้วก็คิงนะครับเป็นทีมรัดอันติเหมือนเดิมครับ มามา โอ้โหเขาพยายามเร่ง ulti ให้กับไอ้เบสนะครับ โอ้โหเล่นมา สามสี่ เกมนี่ถูกเปิดก่อนตลอดนะครับโอ้โหข้างบนนี่พลังต่อสู้โหดมากครับทุกคน โอ้โหสตันเบสผมนะฮะ เช็ดแค่ดูดิได้อันติแล้วอะครับทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหพี่สุดยอดไปเลยครับผม อ่ะ โอ้โหผมแปะ debuff ไปก็บอกว่าจะแตกหรือเปล่านะครับเนี่ย ว่ามันมีโล่ด้วยครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อ่ะผมว่าแบบแตกครับผมตีเลยดีกว่าครับเนาะ ถึงแปะรถเกตไปก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกคน อืมอลิสเขา อันติมาแล้วนะครับ สะท้อนสองเทิร์นครับโอ้โหนั่นแหละฮะท่านผู้ชม สาบหินมาอีก ดูครับโอ้โหการ์ดเขาโคตรโคตรเป็นใจนะครับ นะครับเนาะ อ่ะได้ครับได้งั้นแบบนี้ผมก็เล่นแบบนี้แล้วครับเนาะรวมการ์ดหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวก็ เอาเป็นเร่งอันติลอดเวนมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สตันไปที่คิงครับเนาะ
諦めるのはまだ早いです。
โดนสะท้อนครับแต่เรายังบัใจ skill ด้วยครับ มาครับ โอ้โหโล่รัวๆว่ะ <laughs> สตันเคาน์เตอร์โอ้โห โอ้ยยังดีครับแบบแม่นสตันนะฮะ รอดเวนผม อือฮือจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยรอดเวนทีมเขามีอันติแล้วทุกคน หรือว่าผมวัดดวงครับอันนี้ดี อ่ะผมขอ เฮ้ยผมขอกางโล่อลิสก่อนครับเนาะแล้วก็ฮิวครับแล้วก็อันติครับปะแบบนี้ครับ นี่โล่ผมโคตรอึดเลยนะครับผมบอกเลย <laughs> โล่สามนะครับเนาะและยังมีพัดซีบและมีอันติของอลิสอีกนะ
どうして
โอ้โหเลือดเต็มครับ ลดเกตไปก่อนครับปะ เอาดิมีสะท้อนแล้วไง โอ้โหครึ่งหลอดครับทุกคน <laughs> โดนสะท้อนมานะครับนี่ขนาดผมมีโล่โล่อลิสเวลสามช่วยรับ damage ครับ อ่าแต่ว่าผมรอดแล้วครับ มาแล้วครับถึงที่ผมสวนแล้วครับ อือหือดีได้อันติเกาเทอร์นะครับเนาะ อ่าแต่เขาโอ้โหมา ดูครับการ์ดรอดเวนผมสี่ใบนะครับเนี่ยเพิ่มเพิ่มมาอีก เยอะนะครับ เอาเป็น อ่าถ้าผมอัพเอ้ยมันได้นะถ้าผมอัพแรงนี่มันเป็นการ์ดขั้นสามเลยครับเนาะ อ่ะตีมูครับแล้วก็แปะรถเกตนะครับปะ เฮ้ยโลอลิสอึดครับ โอ้โหนะครับ รถเกตไป อ่าแตกไปหนึ่งครับพาสซีฟเด้งอีกหนึ่งครับคุ้มครับชุดนี้ น่าจะชนะแล้วครับ อ่าแก้มือจากรอบตะกี้นะโอ้โหเจอทีมตะกี้นี่บ่ไหวครับพลังต่อสู้เปิ้นเยอะนะครับเนาะการ์ดเปิ้นสวยด้วยครับ ดูการ์ดรอดเวนครับ <laughs> สามดาวบนมือครับเนาะ หรือว่าบัจใจโอ้โหเปิ้นบัจใจการ์ดนะดูครับ การ์ดสามดาวบนมือนี่ คงเห็นมีสะท้อนนะครับเปิ้นเลยบัจใจนะครับเนาะ โอเคงั้นก็น่าจะจบแล้วทุกคน ผมอัพแรงให้กับรอดเวนนะครับเนาะ ตีแบบนี้ครับน่าจะแตกครับปะการ์ดรอดเวนสามดาวสองใบครับ เชื่อ มา เชื่อนะครับโอ้โหไปรับสองตัวครับ อ่ามือลินลงมาก็เงาเงาแล้วอันตีรอดเวนมาอีกดอกหนึ่งนะครับทุกคน ลดเกตนะครับโอ้โห ถ้าเป็นผม <laughs> นี่ผมกดยอมแล้วครับเนี่ย มาแต่แบบเป็นนะครับเป็นซีทของเปิ้ลนะผมก็อัพแรงให้กับรอดเวนเหมือนเดิมครับ เพราะว่ารอดเวนผมโอ้โหยิ่งยื้อนานครับมีเกาเทอร์แบบนี้ครับดูครับโอ้โห stat <laughs> stat บวกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ stat เกี่ยวกับด้านโจมตีนะโคตรแรงนะเนี่ย เนี่ยครับเอาเกาเขียวมาเป็นซับนะครับ รอดเวนผมตีขี้เกือบทุกดอกนะครับเพราะว่าอัตราขี้รอดเวนมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะบวกอีกของเกาเทอร์อีกสามสิบเนี่ยเป็นร้อยเลยนะฮะ เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีม พี วี พี ที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับก็เป็นทีมเมตานะเนาะโอ้โหอัตราชนะก็ถือว่าสูงนะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะทุกคน <laughs> อาจจะเบื่อหน้าทีมนี้นะเนาะรอดเวนกับเบสเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตัวได้เก่งครับเนาะก็ใช้กันเยอะเหมือนกันครับ <laughs> เจอกันไปอีกพักใหญ่ครับรอจนกว่าคิงปีกหรือว่าป่าดูวันจะมานะเนาะเมตาก็อาจจะเปลี่ยนครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะ <laughs> ถ้าใครบะมีก็ไปเปิดกันได้นะอาศัยบุญและวาสนานะซึ่งตู้เนี่ยก็จะอยู่อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนนะนี่นะครับตู้อลิซาเบธแล้วก็ลอสเวนนะครับอ่ะก็มาเปิดกันได้ครับสำหรับใครที่เพชรยังเหลือนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย <laughs> พอก่อนแล้วนะเพราะว่าเปิดไปเก้าร้อยแล้วครับเนาะเพชรก็เหลือเท่าที่เห็นนะร้อยกว่าเม็ดครับ <laughs> เก็บไว้ไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะ วันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์หรือว่ากด Subscribe นะให้กำลังใจผมได้นะครับเนาะไว้เรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละสวัสดีครับผม